The ground, you feel it moving. With the revolution. We're not backing down, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.
เอาละก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจไลฟ์ Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นโอเมนกันในตำแหน่งของ offlane กันอีกเช่นนะครับกับ skin ซันเกิลเบรดนะครับ skin มารสีแดงนั่นเอง และเกมนี้เราก็เจอเป็นโมดัดแล้วเนาะ มาทุกคนนี่ก็คือเกมที่ 3 ของการเล่นโอเมนของผมนะครับ ก็มาดูกันเลยครับว่าเราจะเล่นออกมาเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ในเกมนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการประคองเกมของโอเมนด้วยนะครับ การประคองเกมยังไง คือประคองไม่ให้เป็นแบบว่าเกมตามนะครับ คือในเกมนั้นที่มันเกิดขึ้นก็คือเกมเกือบจะตามมากๆ แต่ว่าผมก็สามารถประคองเกมไว้ให้ได้ แบบว่ายื้อเกมแบบให้ไปกลางเกม late game ได้ประมาณนี้ ก็มาดูกันนะครับว่าผมจะสอนเทคนิคแบบไหนกันบ้างนะครับ ต้นเกมโอเมนก็พยายามฟาร์มไปเลยนะครับผม หนึ่งนะครับการประคองเกมของโอเมนนะ อย่างแรกก็คือต้องแบบมีเงินเยอะด้วยนะครับ หรือไม่ก็รวยไปเลยนะครับ มันจะช่วยทำให้โอเมนมีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าศัตรูมา trade กับเราเราก็สามารถสวนกลับเขาได้หมดนะครับ แล้วก็เทคนิคการ 1-2 ด้วยนะครับ คือไอเทมก็ต้องแบบมีเยอะนะในเกมนะเจอเลยไปบูราดด้วยแน่นอนว่าโอเมนชนะนะครับ ถ้าเขาเข้ามาสับแบบนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยโดนผมล็อกแบบ 100%ชัวร์ครับ เวลาที่มูราดกำลัง ulti อยู่นะครับโอเมนสามารถล็อกตอนที่เขา ulti ได้นะ แต่ต้องล็อกในตอนที่จังหวะที่เขา ulti แค่จะหมดนะอุ้ยอันนี้ เดี๋ยวเขา stun นะล็อกไม่ได้ เมื่อกี้เราก็เลเวล4ที่เรียบร้อยมาอันนี้ก็เลเวล4ละ เราจะขึ้นไปเอามังกรกันดีกว่านะครับทุกคนเหมือนทุเรนเขาอยากจะได้ dark นะ พูดตามตรงนะครับจากการวิเคราะห์ฮีโร่ของทีมผมนะครับคือทีมของเราจะได้เปรียบทีมตรงข้ามอย่างมากๆนะครับเพราะว่าทีมเราคือมีลัมเบอร์ที่เพิ่มเกราะเวทแล้วก็เกราะกายภาพให้กับ carry ของเรา carry ของเราก็แพ้ตัวของมีน่ามันก้าก็ตัดเลือดมีน่า 20%ครับ ช็อตนี้ลัมเบอร์ ulti สุดนะครับซึ่งเราก็ rush ไป เพลงเข้ามาแบบนี้ ulti เลยนะครับ Undead ไม่ใช่ อะไรวะ Dead Embrace ใช่ใช่ใช่ มีหน้าเข้ามา flicker คอนครับแต่ว่าก็พลาดไปนะครับผมโทเรนเอา buff ฟ้าอยู่ด้วยโอ้โหเอาจริงๆนะครับตอนอยู่มังกรนะก็เสียดายนิดหน่อยนะครับที่โทเรนเขาเลือกที่จะเอา Dark Slayer แทนที่จะมา fight ตรงที่มังกรนะอันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าถ้าโทเรนเขาอยู่ตรงมังกรด้วยอาจจะเก็บทีมตรงข้ามได้อีก1ตัว2ตัวมั้ง เอาละครับหลังจากไปรีเลือกกลับมาแล้วก็กลับมาในเลนนะครับแต่ไม่นะ ใน minimap แวนการ์ดมันเคลียร์ creep เราอยู่ดิ เก็บไม่ได้ตังค์แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมถ้าแวนการ์ดมันดันเคลียร์ creep ของเราหมดนะเราจะไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่นะครับผม และนี่ก็เป็นช่วงของต้นเกมนะครับหมายความว่าเงินที่เราได้จาก creep wave ของทีมตรงข้ามนะคือแบบว่าค่อนข้างจะน้อยมากๆนะ ก็ creep แวนการ์ดนะครับคือพูดตามตรงนะมันก็เป็นเหมือนกับ creep 3ตัวแรก3ตัวเนี้ยที่มันรวมร่างกันเฉยๆนะครับ แล้วก็ damage รวมกันก็มันก็จะรุนแรงนะ โอเคมูรัดเหมือนเขาจะไม่ค่อยเข้ามาสับอะไรผมเลยนะ ทำให้ผมไม่สามารถล็อกเขาได้เขาน่าจะรู้มั้งว่าโอเมนสามารถแก้ทางได้ ก็โอเมนสามารถแก้ทางได้นั่นแหละครับแต่ว่าตรงที่จุดที่แก้ทางนั้นคือ ulti ต่างหากนะ ดีครับผมโอ้มูราดเขาไม่สับด้วยสับ แม้ฉลาดด้วยฉลาดด้วย โน่นนะครับเขาเลือก warp ตัวเนี้ยคิดไงเพื่อนเฮ้ ตายครับผม warp ประมาทไปเปล่า <laughs> เราก็ตายนะหิวคิวมากไปหน่อยเสีย shutdown เลย โอเคครับมูราด Dimension Slash ไปแล้วแล้วก็กลับเข้ามาในเลนโอ้โห นึกว่าจะเกี่ยวโดนซะอีก เกี่ยวไม่โดนซะงั้นก็เสีย ulti ฟรีไปนะครับสำหรับในตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับคือ มองใน map ดีๆนะครับทุกคน creep wave กำลังจะมาชน creep กลางนะครับผม ก็ creep กลางเราจะมาชนเหมือนกันนั่นแหละแล้วก็มาเคลียร์ไปเลยนะครับผมเพราะว่า mage ทีมเราก็ตายอยู่นะเราเอาไปให้หมดเลย โอ้ถ้ามี ulti นะมูราตายตายได้เมื่อกี้ คือทีเนี้ยเรากลับไปเคลียร์ creep เลนกลางแล้วก็กลับมาเคลียร์ creep เลนล่างก็ส่วนใหญ่ต้นเกมนะครับโอเมนจะทำอย่างนี้ซะส่วนใหญ่นะเคลียร์ creep แท็กกลางเคลียร์ creep แท็กกลางอีกทีที่บอกว่าเคลียร์ creep อีกทีคือเคลียร์ creep เลนตัวเองนะ มูราดทิ้งเงาไว้ให้เราเห็นด้วยมาครับผมมูราดโผล่มานี่ก็บอกว่าตกใจอะไรนั่นไงตกใจ flicker หนีไปแล้ว ถ้าเขาอยู่ให้เราตีเขาโอกาสตายสูงนะเขา flicker ถูกก็ดีแล้วแหละมาครับผมเคลียร์ creep เลนหลักของเราอีกครั้ง โอเมนซะส่วนใหญ่นะครับจะเล่นเป็นแบบว่าสายหัวหน้า creep ส่วนใหญ่นะโอเคเราเสียมังกรครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราได้ป้อมอย่างชัวร์อุ้ยอุ้ยเพนมาเพนมา โอ้โอ้โดนมูราดิตับแข็งครับผม <laughs> เผื่อโดนเพนฟันครับเผื่อโดนเพนฟัน มาครับโทเรนมาโทเรนเพื่อนเอาเพื่อนเดินไปไหนอะมันเข้าได้นะ ผมตายแล้วค่อยมา ขอบ่นหน่อยนะครับ ป่ามอง map สักทีหน่อยเถอะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ผมค่อนข้างจะเจอบ่อยมากนะ เล่นป่าแล้วทีนี้ไม่มอง map พอผมตายแล้วทีนี้ป่าค่อยมารอซ้อน very good
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ขอโทษด้วย เอาเป็นว่านายเคลียร์คลิปก่อนเถอะเพื่อน มาเราเกิดอีกทีแล้ว ก็เดินกลับไปเข้าเรียนกันดีกว่า โอเคก็ไม่เป็นไรกันเราตายไปตัวหนึ่งถือว่ายกเทิดให้ก็แล้วกันนะเพื่อนแค่ตัวเดียวนะ มูหลายเข้ามาสับอีกนึงก็ตายอยู่นะ เรามีอติแล้วโอเครอกันเวทมาต่อไปแล้วก็จะออกเป็นพวกเกาะกันกายภาพมันนะครับถ้าเราออกพวกเกาะเวทมาสเต็มเราโดนมูหลาสับไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจ็บเหมือนกันนะเราก็ขี้เกียจกลับบ้านบ่อยด้วยนะโอเคครับผมรอเคลียร์ creep อีก wave เลยอุ้ยเผลอโผล่ตัวแฮะ มูหลาดอยู่เลนกลางครับซึ่งเขาอาจจะดันกลางนั้นเราฝากให้คาเฟนี่เขากันให้ได้นะ อ๋อแล้วก็ในเกมนะผมกดมาแบบเป็นคู่นะครับผมกดมากับคาเฟนี่แล้วแค่คนเดียวนะครับ ก็ไม่ได้กดมาเยอะสักเท่าไหร่นะก็จะคอยบอกว่าแบบบอกตำแหน่งให้กับ carry บางช่วงนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เปิดไปนะ โอ้มูลาด เอาจะกลับมาหรือเปล่า มันจะไม่มาแฮะ มาดักนี่แล้วเสียเปล่าจริงด้วยเหมือนมูหลาดเขารู้วะเขาน่าจะรู้มั้งอันนี้ไม่รู้ดิ แต่ก็มาแล้วก็ตัดคลิปนะครับผมเพื่อไม่ให้แบบว่าเรามาแล้วเสียเวลา อ้าวมูลาดสับดีเยี่ยมมากจงตายซะ โอเคครับผมเขาน่าจะไม่รู้นะว่าเราไม่สามารถล็อกเขาได้ตอนอันตี มาเนี่ยก็เป็นช่วงของกลางเกมนะครับกลางเกมมันก็จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมนะครับในการประคองเกมครับคือมี creep ที่ไหนแล้วก็ไล่เคลียร์ให้หมดเลยนะอันนี้แล้วก็ call กับเขานะครับว่าขอสลับแล้ว เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ก็ได้นะถ้าเรากดมากับเพื่อนที่เป็น carry โอเคชิ้นต่อไปเราจะเป็น Medallion of Toy นะครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเจอเพย์อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเราจะออกกันเวทรัดมาไว้ก่อนเลยละกัน มาครับผมเคลียร์ creep แล้วก็เดินไปเลนต่างๆนะครับ โอ้ตัวนี้เยอะ โอ้ยระวังโดนเกี่ยวนะทุกคนถ้าเราโดนเกี่ยวไปแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตายได้นะครับเพราะว่ามีนาก็เป็นตัวแก้ทางเนาะเพมันก็แบบว่าเป็นตัวแพ้ทางเรานะครับแต่ถ้าเรากด skill 2ไม่ทันแล้วก็จะแพ้เขานะ ทุกคนสังเกตใน minimap ตอนนี้คือเลนล่างค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วก็ใช้จังหวะนี้ในการมาดัน creep นะครับแทงป้อมมาเลยครับผมไม่สนทั้งนั้นแหละ ถ้าเพื่อนเสียเปรียบอยู่แล้วก็ใช้จังหวะนี้มาดันป้อมทีมตรงข้ามครับมันก็จะคุ้มค่าอยู่นะ ก็ง่ายๆก็คือแลกหนึ่งอย่างเพื่อได้หนึ่งอย่างมานะครับผมง่ายๆก็คือชีวิตเพื่อนเราตายไป3ตัวเอาจริงๆนะเราได้ป้อมมาแค่ป้อมเดียวมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ แต่ถ้าเราได้อีก barrack หนึ่งมานะเราจะคุ้มมากๆนะ ก็ถือว่าแบบแลกคุ้มอยู่ตอนนี้เลนกลางก็มีการบวกกันเกิดขึ้นแล้ว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่ดูจากทรงแล้วนะครับ เราไม่สามารถไปเข้า fight ในตอนนี้ได้นะ ทุกคนเมื่อกี้เพนเขาโผล่มาใน minimap นะครับเขาเคลียร์ creep เลนบน เรามารออยู่ตรงนี้ อย่าเพิ่งไปไหนแถบเอลโซไม่อยู่แถวนี้หรอกเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณตาเปิด map ขึ้น นี่ไงทุกคนเพนเข้ามาจริงด้วยยังไงเขาต้องมาอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่สามารถมาเติมไฟได้อย่างรวดเร็วนะตายครับผม โอ้ชิบหาย เพื่อนโอเคเพื่อนมันช่วยได้ทันนะครับผม ลัมเบอร์ฟิกสวยนะเราถอยแล้วกัน อันนี้ก็คือหนึ่งอย่างนะครับการมอง minimap ที่ดีอุ้ยเมื่อกี้เลเซอร์อะไร เมื่อกี้เลเซอร์อะไรตกใจ <laughs> หนึ่งอย่างหนึ่งนะครับที่จังหวะเมื่อกี้ผมดักเพนได้คือหนึ่งผมมอง minimap สองคือผมอ่านเกมนะครับว่ายังไงเขาก็ต้องเดินมาเติมไฟอย่างแน่นอนครับเพราะว่าทางนั้นนะมันเป็นทางที่แบบว่าเดินมาแล้วเติมไฟได้เร็วที่สุดนะครับผมก็เลยเลือกที่จะดักตรงพุ่มนั้นนะสองก็คือเอ้ยไม่ใช่สามคือต้องมีความใจเย็นนะครับไม่ควรที่จะใจร้อนแบบว่าโอ้แบบว่าเพนเอ้าเขาไม่มาหรอกเราไปที่อื่นโอเคแบบนั้นเราก็จะเสียจังหวะนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้เราได้ shutdown มาก็ถือว่าคุ้มมากนะ550นะครับจากเพนนะ นี่ก็คือการอ่านเกมของโอเมนนะครับการดักพุ่มแล้วก็การมอง minimap การ ไม่รู้ดิ <laughs> เป็นหัวหน้า creep นะมั้ง มาถ้าพูดถึงหัวหน้า creep แล้วก็มาเคลียร์ creep กันต่อดีกว่าอันนั้นก็เป็นช่วง10นาทีละข้อดีของการทำ wave creep บ่อยๆนะครับการเป็นหัวหน้า creep มันก็จะทำให้เรารวยนะครับทำให้เรามีประสิทธิภาพในการบวกมากขึ้นนะอันนี้ผมเลือกที่จะออกตัดเลือดมาใช่ผมออกตัดเลือดมาจริงแล้วก็ผมจะออกเป็นการเวทเล็กหน้าต่อไปเพื่อที่จะเอาไม่ให้เพลงเขาตีเราแรงเกินไปนะครับ ง่ายๆก็คือทำให้เขาตีบอลสาเหตุที่ผมออกตัดเลือดมาก็ง่ายๆคือเนี่ยมีหน้ายังไงผมต้องได้เข้า fight อยู่แล้วล่ะถ้าไม่มีตัดเลือดนี่ผมน่าจะลำบากนะในการเอาเขาให้ลงนะครับถ้าฆ่าเขาไม่ได้ผมก็จะลำบากนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีหน้ามันก็เป็นตัวเด้งเลือดแล้วก็แก้ทางเราด้วยนะ ทีมตรงข้ามก็มีเป็นดีแลกนะ mage ลงยาก ดีแลกถ้าเลือดแบบว่าเหลือแค่หนึ่งครับมันจะใช้ mana หนึ่งหน่วยนะครับเป็นพลังชีวิตหนึ่งแทนหนึ่งหน่วยนะครับยิ่ง mana ของมันเยอะก็ยิ่งแบบว่ามีพลังชีวิตเยอะนะ มาครับผม หัวหน้า creep นะครับก็ตามนั่นแหละเราจะมาแค่ creep เลนบนนะครับ ถ้าได้ป้อมก็คงจะดีนะแต่ว่าเหมือนศัตรูเขาจะมากันแล้วนะเราก็ต้องถอยนะครับตรงนี้เยอะนะตรงนี้เยอะต้องถอยต้องถอย เราจะไม่ฝืนเล่นนะครับอันนี้เราก็จะคอบอกตำแหน่งกับ คาเฟนี่นะครับผมว่าศัตรูเขาอยู่ตรงจุดไหนบ้าง ทำอะไรต่อดี โอ้ยโอ้โหลืมผมลืมไปตรงนี้มันไม่มีพุ่มหรอ <laughs> ปกติอยู่ชอบดักอยู่ตรงพุ่มนั้นนะดิ <laughs> แล้วพุ่มไอนะครับ ตอนนี้เขา อันนี้ผมจะเรียกว่าพุ่มไอซะมากกว่าพุ่ม L นะครับ ตอนนี้ ถ้าไม่รวมไปตรงพุ่มไอตรงข้างล่างทางอันตรงนั้นด้วย โอ้ย เอาเพื่อน แนนี้ โอ้โห อันนี้เมื่อกี้พลาดนะครับ flicker ผิดทางซะงั้น เรา skill หนึ่งถูกทางนะแต่ว่า flicker ผิดทาง โอ้โห จบเลย เสีย skill ฟรีหมดเลยครับผม อันนี้ก็จะทำให้เกมเราช้าขึ้นนะครับ แต่ก็ดีกว่าเกมตามนะครับตอนนี้เนี่ยแล้วก็ดัน creep ครับผมหัวหน้า creep นะสำหรับโอเมนนะครับ ถ้าเกมเป็นเกมตามหรือเกมนำทั้งนั้นแหละเราจะทำหน้าที่ในการแยกดัน creep เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับผม คือผมจะไม่ยอมขาดช่วงเด็ดขาดนะครับ ยกเว้นซะว่าเราจะไปเติมไฟนะ ทำไงต่อเพนเข้ามา โอเคครับผมเราได้คิวนะ โอ้ยโดน มัน ulti มันชื่ออะไรวะลืม skill หนึ่งของเราสามารถใช้เกี่ยวมูราดตอนสับได้ด้วยนะครับ เพื่อใครจะไม่รู้นะ skill stun เกือบทุก skill เลยครับ สามารถแก้ทางมูราดได้ทางนั้นเลยนะครับผม skill ใบนี่ก็แก้ทางได้นะแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ stun จะดีกว่านะครับ โอเค กลับไปเรื่อยๆกันดีกว่า มันจะมี fight เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะ โอเค โอ้ล็อกไม่โดน โอ้ชิบหายแล้ว มาครับผมเราแทงให้กับเพื่อนนะ เอ้าแต่ว่า เหมือนเพื่อนเราจะโดนต่อ damage โดนต่อเย็บให้หน่อยนะ ไม่สามารถยิงฟรีได้ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ การตายของเราก็ไม่ได้เสียเปล่าขนาดนั้นนะ เพื่อนเราสามารถเก็บมาได้อีก2คนนะครับโอ้เพนมา โอเค เพนเราตายนะครับ เออไม่ใช่เพนเราตาย มาก้าทีมเราตายนะ โอ้เพนสภาพเนี่ยก็ จะยังไงเนี่ยตายหรือเปล่า โอเคเขาตาย ก็สำหรับการประคองเกมของโอเมนนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดัน creep wave นะครับ แล้วก็ไปคอย support เพื่อนตัดทีมตรงข้ามครับไล่เก็บ shutdown ของทีมตรงข้ามไปเรื่อยๆง่ายๆก็คือไล่ฆ่าพวกตัวที่ฆ่าเยอะๆนะครับของทีมตรงข้ามนะ โอ้มูราดเข้ามาแบบนี้ก็ตายสิครับ เขามีดีแลกก็จริงนะครับ แต่ว่าเรามีกันเวทนะ ตีตีตีครับผมเราตีเร็วมากครับมี Arcane Hammer นะ ตายโอ้ย เพนมาแล้วได้อูเรียลแบนพอดีเอฟเฟกต์การแสดงผลของอูเรียลแบนเปลี่ยนไปด้วยเป็นสีม่วง มาครับผมเพนตายเรายืนฟันบ้าๆบอๆแบบนั้นไปเลยนะครับผมเราไม่ตายชัวร์นะ โอเคครับผมอุ้ยแบบนี้น่าจะเล่นต่อนะเรา โอ้เขา flicker เข้ามาแบบนี้เลย เพื่อนเอ้ยคิดอะไรอยู่ จงตายซะเพื่อน โอ้โหมันมาได้ kill คงเสียดายอุตส่าห์ใช้ท่าเท่ เพื่อน last shot อ่ะ ชิ้นต่อไปเราก็จะออกเป็นก่อเกิดนะครับผม ยังไงตอนนี้ก็จบได้นะครับผม กลับมาเป็นเกมตามแล้วนะ ถ้าเราไม่ได้ประกอบเกมแบบเนี้ย <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบว่าพื้นฐานของการเล่นโอเมนด้วยนะครับผม ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ GG นะครับผมเอ้ยผมเอ้ยผมอะไรนี่ <laughs> โอเค ก็ง่ายๆคือ Good Game นะครับ เป็นเกมที่ดีมากครับผมก็ สำหรับเกมนี้นะครับสำหรับการประคองเกมนะ ก็อันนี้ก็กดมากัน 2 คนด้วยนะก็อาจจะเล่นง่ายๆหน่อยนะครับผมในการเรื่องคอเกมกันนะบอกตำแหน่งอะไรให้กันและกันรู้นะครับแปลว่าบอกข้อมูลให้ทีมเรารู้อะ แต่ว่าอีก3คนเขาก็อาจจะกดมาด้วยกันก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ระบบใหม่ก็ดีเหมือนกันนะครับนี่ 30 ถึงขีดจำกัดวันนี้แล้ว ซึ่งใช่ โอเคครับผมเราก็อยู่ Commander 3 5 ดาวเป็นที่เรียบร้อยโอเคเราได้ top 1มาแล้วครับผม หรือก็คือ MVP นั่นเอง ครั้งที่ 680 โอ้ตัวเลขคือ 11.0 นะครับผม มา MVP ก็ได้ซึ่งแก่โอเมนนะครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องใจร้าย Channel ผมด้วยนะครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกัน Goodbye.
I'm a flirt sometimes. I get drunk tonight.